จะดีกว่าไหมครับ ถ้าประชาชนมีสิทธิ์รับรู้ค่าใช้จ่าย ราคายาก่อนจะชำระเงิน และประชาชนสามารถไปซื้อที่ร้านค้านอกโรงพยาบาลได้ ซึ่งยาชนิดเดียวกันบางตัวนะครับ ซื้อร้านข้างนอกถูกกว่าซื้อที่โรงพยาบาล และหากนโยบายนี้เกิดขึ้นได้จริง คาดว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ คุณศุภจีสุธรรมพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าหนึ่งในนโยบาย Quick Big Win ของกระทรวงพาณิชย์ก็คือ การเร่งดูแลค่าครองชีพของประชาชน เป็นหนึ่งในเจ็ดนโยบายสำคัญที่ต้องดำเนินการเป็นลำดับแรกครับ ความคืบหน้าสำคัญขณะนี้คือการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับสมาคมโรงพยาบาลเอกชน เปิดเผยราคายาก่อนจะชำระเงินครับ เพื่อให้ประชาชนได้มีทางเลือก สามารถซื้อยาจากร้านค้าภายนอกได้ในราคาที่ถูกกว่า คาดว่าจะช่วยลดภาระค่าครองชีพได้กว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาท ขณะนี้มีโรงพยาบาลเข้าร่วมแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบ แห่งจาก ห้า เครือใหญ่ และจะมีการประชุมเพิ่มในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ เพื่อขยายผลให้ครอบคลุมมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ ทางกระทรวงยังเตรียมควบคุมราคาสินค้าเวชภัณฑ์จำเป็น อย่างเช่นถุงมือยาง สำลี และ เอ ที เค คาดว่าจะลดภาระประชาชนได้อีกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท มาตรการทั้งหมดเหล่านี้ครับจะช่วยเพิ่มทางเลือกในการรักษา ลดความแออัดในโรงพยาบาลของรัฐ และช่วยให้ประชาชนมีเงินเหลือใช้มากขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่ง Quick Big Win ที่รัฐบาลตั้งใจจะผลักดัน